ครับก็มาต่อกันนะครับกับอู่ช่างชุนโมดิฟายนะครับ อันนี้ก็มาถึงขั้นตอนการ ปิดฝานะครับขันน็อตนะครับ น็อตเราก็ ลักษณะจะเป็นนะครับเบอร์น็อตกันหนึ่ง สอง สาม สี่นะก็จะไขว้กัน ห้า หกนะครับ เวียนเป็น ก้นหอยหรือเวียนขวาครับเจ็ด เจ็ดอยู่นี่ แปดอยู่นี่ครับ เก้า สิบ สิบเอ็ดอยู่นี่ สิบสองมาอยู่ทางนี้ แล้วก็สิบสาม สิบสี่จะขวัญขันไขว้กันไป สิบห้าอยู่นี่สิบหกอยู่สุดท้ายแล้วสิบเจ็ด สิบแปด ครับ ขันปอนรอบ ครับก็ขันปอนรอบแรกก็ไม่สูงมาก ขันปอนรอบแรกนะครับ สามสิบเก้าถึงสี่สิบสี่ นิวตันเมตรนะครับ คิดเป็นลูกบาศก์ฟุตก็ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม ลูกบาศก์ฟุตปอนด์ครับ และรอบที่สองก็ ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบเก้า นิวตันเมตร หน่วยฟุตปอนด์ก็คือ สี่สิบถึงสี่สิบสาม ฟุตปอนด์นะครับ ส่วนรอบสุดท้ายครั้งที่สามจะขันองศานะครับ ตั้งที่ศูนย์องศาโดยใช้เป็นตัว องศาเราครับ ตัวนี้ก็คือตัวองศาจะมี เราก็ ขันลงไปเอาหัวสวมลงไปอย่างนี้ แล้วก็ปรับสเกล มาไว้ที่เลขศูนย์ครับ แล้วก็ขันลงมาให้ได้เก้าสิบองศา เป็นอันว่าเสร็จ การขันน็อตฝานะครับ สำหรับใครที่ไม่ได้ใช้ ตัว องศา เราก็มีตัวนี้ฮะเป็นครึ่งวงกลมธรรมดาเรานี่แหละ แต่ตัวนี้จะเป็นแบบมี แผ่นสเกล เราก็ ใช้วิธี แต้ม เราก็ใช้วิธีแต้มลงไปที่หัวน็อตเลยหนึ่งครับ แล้วเราก็ดูว่า เก้าสิบองศาเก้าสิบองศาคือฉากเก้าสิบองศาเรานี่แหละครับ เราก็จะรู้อยู่แล้วว่าเออเก้าสิบองศามันจะต้อง อยู่ ทางฝั่งนี้เก้าสิบองศาเราก็แต้มไว้ ที่หัวน็อตก็ได้หรือที่ใกล้ๆหัวน็อตให้เรารู้ว่าเวลาเรา เอาด้ามกุญแจตั้ง อันนี้เราก็จะแต้มที่หัวน็อตไว้ที่ศูนย์องศานะครับแล้วเก้าสิบองศาคืออยู่ที่จุดนี้ ฮะ เวลาเราขันจากรอบสองเสร็จแล้วเราก็ ขันองศาคือ ศูนย์องศาไล่เลื่อนลงมาถึงเก้าสิบฮะบวกลบได้ไม่อยู่ประมาณสิบองศาครับ โดยประมาณ อันนี้ก็จะเป็นวิธีขันองศานะครับในกรณีที่ไม่มีตัวนี้นะฮะ ตัวองศา ครับ ส่วนท่านใดที่สงสัยหรือว่าต้องการข้อมูลเกี่ยวกับการขันก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ทางช่องหรือว่าทางแฟนเพจ Facebook ก็มีนะครับ ครับแล้วพบกันใหม่ ในคลิปหน้าครับ